หลับตาลงเบาๆ ปล่อยให้ร่างกายผ่อนคลาย ใจไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องใด แค่รู้ลมหายใจของเราเข้า และออก หายใจเข้า รู้ หายใจออก ก็รู้ ไม่ต้องบังคับ แค่รู้ว่ากำลังหายใจ ถ้าใจเผลอคิด ก็ไม่เป็นไร แค่รู้ว่าเผลอ แล้วกลับมาที่ลมหายใจใหม่ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ จิตจะค่อยๆ สงบลง เหมือนน้ำใสที่หยุดนิ่ง นี่แหละ คือการฝึกสมาธิ ง่าย แต่ลึกซึ้ง และทำได้ทุกวัน